วันนี้มาดูภาพสถานีรถไฟนครศรีธรรมราชเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วนะครับ จากหนังเรื่องด็อกเตอร์ครก ที่ออกฉายในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ หนังเรื่องนี้จริงๆถ่ายที่นครศรีธรรมราชค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าเฉพาะฉากที่ เห็นสถานีรถไฟนครศรีธรรมราชนะครับ ก็จะเป็นฉากนี้แหละครับ เป็นฉากตอนท้ายๆเรื่องนะครับ ตอนที่พระเอกของเรื่องก็คือคุณ พลรัตน์รอดรักษานะครับ ซึ่ง กำลังจะได้ไปเรียนต่อนะครับ ก็ มาบอกพ่อแม่ ที่นครศรีธรรมราชนะครับ และที่เห็นผู้คนยืนมุงนั้นเป็นไปตามบทหนังนะครับ ไม่ใช่ไทยมุงนะครับ แต่จริงๆเป็นไทยมุงนะครับ มาดูดาราหนังนะครับ แต่ว่าบทหนังนั้นเขียนไว้อย่างนั้นจริงๆนะครับ ว่าประชาชนนั้นมาร่วมแสดงความยินดีกับพระเอกนะครับ ซึ่งมีชื่อทางใต้ว่าหัวครกนะครับ ที่จะมีโอกาสไปทำด็อกเตอร์ที่เมืองนอกนะครับ นี่ดูซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่า ภาพที่เกี่ยวข้องกับสถานีรถไฟนั้นมีสั้นนะครับ ไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็คนก็เลยมายืนมุ่งนะครับ มาดูนะครับ พระเอกของเรื่องนางเอกของเรื่องปัจจุบันก็เสียชีวิตไปหมดแล้วนะครับ นางเอกก็คือคุณวิชุดาสวนสุวรรณนะครับ พระเอกก็คุณ พลรัตน์รอดรักษานะครับ และนี่ก็คือหนังไทยอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ไปถ่ายทำที่สถานีรถไฟนครศรีธรรมราชนะครับส่วนผู้กำกับการแสดงหนังเรื่องนี้ใช้นามแฝงว่าร้อยคำนะครับ หนังออกฉายเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครับ